แบงค์ณัฐวัฒน์ มนัสวีประเสริฐครับ นี่คืออีก3ท่านของเรานะครับ สำคัญไม่แพ้กันเลยทีเดียวความเข้มข้นตรงนี้ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้แน่นอน พนอกลับมาทั้งทีและปี 68 ด้วยความยิ่งใหญ่ต้องมากขึ้น ทวีคูณมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับทุกท่านครับ อีกหนึ่งคนนะครับที่หลายคนจับตามองมากๆเลยทีเดียวนะครับนักแสดงสุดฮอตของเราคนนี้ mimrattanawadee วงทอง ความสวยความใสที่เราได้เห็นกันวันนี้นะฮะหลังจากนี้ในโรงภาพยนตร์จะเป็นอย่างไร สวยมากจริงๆนะฮะแล้วก็ทุกท่านโอ้โห ให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับ เริ่มขยับความเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆนะขยับความเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ นี่นะครับ ทุกท่านครับอีกหนึ่งครั้งนะครับน้องmimrattanawadee วงทองครับ นอกเหนือจากคนนี้แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคนที่หลายคนให้ความสนใจแล้วก็เฝ้ารอเธอคนนี้ครับ คุณน้ำตาลชลิตา ชวนเสน่ห์ครับ โอ้โห นับว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่เป็น Talk of the Town จริงๆนะตั้งแต่วันบวงสรวงเลยนะครับ สวยงามเหลือเกิน ความสวยที่เห็นบนจอวันนี้เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อว่าโอ้โหเราเห็นบนจอบนเวทีกับบนจอในโรงภาพยนตร์ และนี่คือคุณน้ำตาลชลิตาครับ และอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับนักแสดงหนุ่มของเราครับโอ้เป็นทั้งนักร้องศิลปินแล้วก็พนอครั้งนี้ก็จัดเต็มเหมือนกันครับ JackieJackrin กังวานเกียรติชัย แจ็คกี้ด้านบนเวทีกับแจ็คกี้ในจอนะฮะ น่าจะต้องมีอะไรที่ น่าติดตามมากๆ ดูจากทั้ง teaser ต่างๆแล้วด้วย นี่คือ JackieJackrin ครับกังวานเกียรติชัยครับ และแน่นอนครับทุกคนครับ เราอยู่กับภาพยนตร์พนอ เพราะฉะนั้นครับนักแสดงนำที่เป็นทุกอย่างให้กับพนอแล้วครับ ส่งเสียงดังๆต้อนรับครับ CherprangAreekul โอ้โห นี่แหละครับคือพนอครับ มาในชุดแดงนะฮะโดดเด่น เหมือนกันอย่างที่ผมบอกกับตั้งแต่คนแรกเลยนะที่มา บนจอที่เราเห็นในชีวิตจริงที่เราเห็นครับ เราจะจำตรงนี้ไว้ หลังจากนั้นเราจะได้เห็นอีกหนึ่งภาพที่อยู่บน จอภาพยนตร์ครับกับพนอ ทุ่มสุดตัวจริงๆนะครับ เรื่องนี้พลิกบทบาทอย่างเต็มที่ครับพวกเรา อย่างที่บอกแล้วนะครับ ครั้งนี้พวกเราจะเป็น กลุ่มแรกที่จะได้รับชมกันก่อนใครในประเทศเลยทีเดียว ผ่านผลงานของเธอคนนี้ที่จัดว่าเป็นทุกอย่างให้กับพนอจริงๆครับ และนี่คือ CherprangAreekul ครับ สวยงามมากนะฮะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมนักแสดงทีมผู้กำกับของเรา ทีมงานทุกท่านที่อยู่บริเวณหน้าเวทีด้วยนะครับ ขึ้นมานะฮะ ตั้งจิตให้เต็มที่แล้วก็ขอเชิญพิธีได้เลยครับ
สาธุสาธุสาธุ สีสีวันนี้วันดี ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ คุณพระศรีรัตนตรัยมาอยู่เหนือกับเกล้าปกกระหม่อม ขอเชิญคุณพุทธเจ้าห้าพระองค์ด้วยนะโมพุทธายะ ขอเชิญคุณแก้วสามประการมะอะอุจงปกปักรักษาคนที่อยู่แถวนี้ ขอเชิญคุณหัวใจเศรษฐีอุอากาสะขอให้เกิดโชคลาภแก่ทุกๆคนขอเชิญหัวใจศิลปะสุบูชาขอให้เกิดความเมตตาแก่คนทั้งหลาย ขอเชิญคุณหัวใจนกกระเวกกาละวิโกให้เป็นเสน่ห์รักใคร่ ข้าพเจ้าขออัญเชิญหัวใจหน่อมูณอุเอะอะให้แคล้วคลาดจากสิ่งไม่ดี เคาะในก็นอกเคาะนอกก็ดีเคาะวันขอให้เลื่อนเคาะเดือนขอให้คลายเคาะปีขอให้หาย พุทธังปัดเป่าธัมมังปัดเป่าสังฆังปัดเป่าพุทธังปัสสะธัมมังปัสสะสังฆังปัสสะสาธุสาธุสาธุเพียงสวหะสวหายขอให้มันเกิดความสุขความโชคดีตลอดเดือนตลอดปี ด้วยประการฉนี้นะขอรับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ สืบทอดนะฮะตำแหน่ง หรือว่ารับพลังของเทพสามตาของเราครับ และแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีผู้ที่จะประกอบพิธีของเราด้วยนะครับผมขอเชิญผู้ที่จะทำหน้าที่นะครับประกอบพิธีปล่อยของเพื่อส่งต่อให้กับพนอของเราซึ่งตอนนี้พร้อมแล้วนะครับขอเชิญครับ อย่างที่บอกแล้วความเรียวความจริงทั้งหมดกำลังจะเกิดขึ้นนะฮะ เอาละครับ เชิญครับ ทุกคนครับเราจะมาปล่อยของไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวขอความร่วมมือจากทุกท่านครับช่วยนับถอยหลังไปให้กับพวกผมด้วยนะครับมาพวกเราครับ5 4 3 2 1และนี่คือพิธีปล่อยของรับของของเราครับ เซอร์ไพรส์สุดๆเลยทีเดียวนะครับก็คือพี่มะหมี่ของเรานั่นเองครับ โอ้โห เป็นภาพที่ไม่เคยคิดที่เราจะได้เห็นสองพนออยู่บนเวทีเดียวกัน ปกติแล้วพนอเดียวพนอหนึ่งครูพนอก็สุดแล้ว พอหลังจากนั้นเราได้เห็นตัวอย่างเปิดพนอ68ก็สุดเหมือนกันนี่คือสองพนออยู่บนเวทีเดียวกันครับทุกคนขอเสียงปรบมือให้อีกหนึ่งครั้งครับ และแน่นอนนะครับมีทั้งสองท่านอยู่ด้านบนเวทีแล้วเดี๋ยวขอเชิญนะครับผู้กำกับของเราครับพี่ตั้มพุทธิพงศ์สายสีแก้วครับผู้กำกับเรื่องพนอขึ้นมาพูดคุยกันด้านบนเวทีครับขอเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวถามพี่ตั้มก่อนแล้วกันครับ
ครับผม
พี่ตั้มคิดไหมครับว่าเราจะมีภาพที่ <laughs> สองพนอนะจะมาอยู่บนเวทีเดียวกันแบบนี้
ไม่คาดคิดเหมือนกันครับ แต่ก็แอบหวังไว้เหมือนกันนะแอบหวังไว้เหมือนกันว่าจะมีวันนี้จะมีภาพที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้
ครับ ใช่ครับ เพราะว่า
พอเห็นเนี่ยเราตื้นตันเมื่อกี้นั่งดู
ใช่ไหม
พอเปิดภาพเป็นพี่หมีแล้วแบบขนลุกขนลุกเลยเมื่อกี้ใช่
เนาะ มันคือการแบบ flashback ภาพทุกอย่างที่เราเคยเห็นที่เราเคยผ่าน แล้วก็กำลังจะเข้าสู่อีกหนึ่งแบบปฐมบทใหม่อีกหนึ่งรอบ
ครับใช่
ใช่ไหมครับ ทีนี้เราถามพี่มะหมี่ได้บ้างดีกว่านะฮะในที่นี้นะครับอย่างที่บอกแล้วว่ามีแต่คนแบบรอดูพนอ แล้วก็หลังจากที่ปล่อยเรื่องพนอไป แฟนคลับก็เยอะมากผ่านมาแล้ว 20 ปีครับ พี่มะหมี่ยังจำบทต่างๆ หรือว่าเรื่องราวในตอนที่เรารับบทเป็นครูพนอตอนนั้นได้ไหมครับ
จริงๆแล้วยังจำฝังใจแล้วก็อยากจะบอกทุกท่านนะคะว่าครูพนอยังไม่ตายนะคะ
เออ
ช่วงที่เล่นลองของ1กับ2เนี่ยบทแล้วก็เขาเรียกว่าคาถาเนี่ยยังจำได้
อืม
ทุกบททุกคำ
โอ้โห แสดงว่ามันนั่นคือแบบจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะของพี่มะหมี่หลังจากลองของไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ต้องชื่นชมนะคะว่า casting director ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำได้ดีมากๆเลย
อ่า
เพราะว่ามีความเหมือนมีความคล้ายสิ่งหนึ่งที่มะหมี่ชอบดูในหนังคือหนึ่งคือ character และความเชื่อ
ฮะ
ก่อนที่เราจะเสียตังค์ดูหนังสักเรื่องเนี่ยเราต้องมีความเชื่อแล้วพอเราเห็นแล้วว่าอุ๊ยมันใช่มันคล้ายเราอยากจะดูเลยค่ะ
อืม อืม นะฮะอย่างที่บอกนะครับว่าครั้งนี้คือการแบบส่งต่อเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับพี่มะหมี่กับเชอปางลองเอามือแบบปิดจมูกกับปากไว้หน่อยได้ไหมฮะเอาอะไรไม่เหมือนนะใช่ไหมฮะสุดยอดนะต้องยกว่าแบบ
ลูกแม่
<laughs> นี่นะฮะทีม casting นะสุดยอดจริงๆและครั้งนี้นะครับเรากำลังจะมีการถ่ายทอด
ใช่สุดยอด ค่ะ
นะฮะบทบาท
ผมว่าเมื่อกี้เขาพิธีส่งมอบใช่ไหม
อืม
ผมว่าเขาไม่ได้ส่งมอบเหมือนเขารวมตัวกันนะครับ
เขาอ๋อ
เขารวมตัวกันมีพนอสองคนแล้วแบบโอ้
สิงร่าง
เอ๊ะ
แค่คนเดียวยังหนาวแล้วนะ
พี่ตั้มจะบอกใบ้อะไรหรือเปล่าครับ อย่านะ
ไม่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 
พี่มะหมี่รู้สึกไงบ้างครับว่าตอนนี้เดี๋ยวบทครูพนอของเรากำลังจะส่งต่อมาให้กับเชอปรางที่เป็นการเล่าเรื่องราวจุดเริ่มต้นนะครับทำให้คนได้รู้จักพนอมากยิ่งขึ้น
ทำให้เราอยากดู
อืม
แล้วสิ่งที่มันเป็นโลโก้ของภาพยนตร์นะคะคือความเสียวสยองทุก2นาที
อืม
จากลองของ1ลองของ2เราได้เห็นความเสียวสยองมันทำให้เราเนี่ยหรือว่าแฟนคลับที่ชอบหนังสยองสยองแบบนี้
อืม
อยากจะรู้ว่า flashback กลับไปเนี่ยมันจะสยองและเสียวแค่ไหนมันจะ 2นาทีหรือ1นาทีหรือเสี้ยววินาทีเราต้องคอยติดตามค่ะ
อืม นะครับมาที่เชอปางกันบ้าง ก่อนหน้านี้อาจจะได้เห็นว่าเรามีการแบบ react ในภาคแรก ๆ หรือว่าฝีมือของพี่มะหมี่ไปแล้ว วันนี้ในฐานะพนอครับ เรามีอะไรอยากจะบอกกับครูพนอบ้างฮะ
ในฐานะพนอบอกกับครูพนอเหรอคะ
พนอ บอกกับครูพนอวันนี้
หนูกดดันมากค่ะ <laughs> แต่ว่าดีใจมากที่ได้รับ เล่นเป็น ครูพนอตอนเด็กนะคะ เพราะอย่างน้อยก็ยังไม่ถึงขั้นพี่มะหมี่ <laughs> ที่ต้องแบบว่าแบบ น่ากลัวขนาดนั้น แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นบทบาทที่จดจำอีกนานเหมือนกันจริงๆค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ทำไว้แบบดีมากๆเป็นตำนานของทุกคนจริงๆค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ สำหรับพี่มะหมี่นะพี่มะหมี่บอกเลยว่าเราเห็นน้องเชอปางในลุคใสๆน่ารักพอมารับบทครูพนอนี่พี่แบบ ว้าวมากเลยคือเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยที่เราอยากดูเพราะเราจะเห็นเขาในอีกสไตล์หนึ่งพอมาเป็นสไตล์นี้ยิ่งทำให้เราอยากซื้อตั๋วเข้าดูมากๆเลยค่ะ
อืม อืมนะครับ
ค่ะ ถ้าไม่มีพี่มะหมี่วันนั้น <laughs> ก็ไม่มีพนอเรื่องในวันนี้หรอกค่ะ
นี่แหละแล้วก็อีกหนึ่งคนที่เป็นแบบว่าต้นกำเนิดพี่ตั้มครับ ความขลังเพิ่มมากขึ้นทวีคูณมากขึ้นแล้วโดยเฉพาะวันนี้สองพนออยู่ด้วยกัน หลังจากนี้มันจะมีอะไรที่ ขลังหรือว่าเกินคาดอีกไหมครับพี่ตั้ม
จะ spoil ตรงนี้ก็น่าจะไวไป <laughs> ผมว่ายังไงรอติดตาม
<laughs>
มันอาจจะไม่จบแค่นี้ จักรวาลลองของมันยังดำเนินต่อไป
อืม
เรื่อยๆใช่นี่คือจริงๆวันนี้รู้สึกตื้นตันมากเพราะว่าเหมือนมันถูกเชื่อมต่อกันโดยสมบูรณ์นะฮะ
นี่คือจักรวาลแล้วเนาะ ครับ อืม
พนอกับลองของ
อืม
มันคือจักรวาลเดียวกันแล้วมันถูกเชื่อมต่อกันวันนี้โดยสมบูรณ์แบบโดยทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันเลยวันนี้
อืม
เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าแอบ spoil ก็ได้มันอาจจะไม่สิ้นสุดแค่นี้
อ๋อ
ครับใช่ครับ
เราติดตามได้แล้วกันนะครับ <laughs>
อย่าพูดเยอะค่ะต้องให้ได้500 ล้านก่อน
โอ้โหได้อยู่แล้วสบายๆนะขนาดนี้นะครับพี่มะหมี่ครับมีอะไรอยากจะบอกกับแฟนๆของพนอแล้วก็รองของครับที่หลายคนแบบรอติดตามอยู่บ้างไหมครับเชิญได้เลยครับ
อยากจะบอกว่าความเสียวสยองกำลังจะเกิดขึ้น ต่อจากนี้ค่ะไปชมพร้อมกันเลยนะคะ
ทุกคนครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่มะหมี่ของเราหน่อยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวให้พี่มะหมี่พักสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเรายังมีจักรินครับคุณ namtanlitaa แล้วก็น้องmimrattanawadeeครับเชิญครับ นี่ โอ้โห เอาล่ะเดี๋ยวเรามา คุยกับแต่ละคนที่พี่ตั้มแล้วก็ทีมงานก็ยังบอกว่าแต่ละคนคือสุดในทุกด้านทุกบทของตัวเองจริงๆนะครับเริ่มที่แจ็คกี้ก่อนแล้วกันครับ
ครับผม
ครั้งนี้ครับพนอของเราสุดในเรื่องไหนบ้างที่เราจัดเต็มใส่สุดๆเลย
ถามว่าสุดในเรื่องไหนบ้างสุดในทุกเรื่องเลยครับผมทั้งบทบาทแล้วก็เรื่องของแบบทั้งวิธีการถ่ายทำต่างๆอะไรเงี้ยสำหรับผมผมรู้สึกว่า
อ่า
พนอเนี่ยเป็น หนังเรื่องที่แบบมันต้องเล่นกับไสยศาสตร์ใช่ไหมเล่นกับมนต์ดำเล่นกับคุณไสยอะไรเงี้ย
อืม
มันจะต้องใช้จินตนาการสูงมากครับในเวลาแบบเวลาทำการบ้านกับบทอะไรเงี้ยครับผมก็แบบถ้าสมมติว่าเราโดนเล่นของจริงเนี่ย เราจะต้องแบบรู้สึกยังไงหรือว่าจะ express อารมณ์มันออกมายังไงบ้างอะไรเงี้ยก็ท้าทายตรงนี้ครับผมแล้วก็ต้องเปลี่ยนลุคอีก
อ่า
ในทุกๆครั้งที่ไปออกกองอะไรเงี้ย
อืม
ก็
นะฮะ
ถือว่าท้าทายมากครับ
อันนี้คือครับ
ที่แฟนคลับเห็นนะครับ
อันนี้
เขาไม่อาบน้ำอันเนี้ยจริง
ก็คือสุดในการไม่อาบน้ำจริงๆ
เป็น ใช่ใช่
<laughs> ทีนี้ครับคุณน้ำตาลครับ
ค่ะ
สุดของเราวันนี้แอบเกรงไหมวันนี้แต่เราเป็นแม่เลยไงแอบเกรงไหมวันนี้ที่แบบว่าเห็นเจอพี่
โอ้โหเซอร์ไพรส์มาก <laughs> หนูเป็นแม่ของพี่มามี
<laughs>
โอ้ Amazing มากเลยค่ะ
เออนะครับ
ก็สุดยังไงเหรอคะ บอกเลยว่าสุดทุกฉากที่ออก
อืม
คือในเรื่องสนุกมาก แล้วก็ มีหลายฉากให้ว้าวเยอะมากค่ะ ต้องแบบเข้าไปดูกันจริงๆ
อืม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการันตีว่าของเราเองในบทบาทเราเองก็สุดอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
เมื่อกี้มีสุดหนึ่งสุดสองนี่ดีกว่าครับน้องมิมครับของเราแหละครับเราคิดว่าความสุดครั้งนี้ที่หลายคนจะได้เข้าไปเจอในโรงภาพยนตร์ในเวอร์ชั่นของมิมเอง
ค่ะ
ของหนูนะคะสำหรับตัวจิ๊บเนี่ยก็จะมีทั้งความแสบแล้วก็ความซ่าค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะสมกับเป็นคู่ปรับของพนอเลยค่ะ
โอ้โห แล้วคิดดูว่าใสๆขนาดนี้สวยๆแบบนี้สวยทุกคนหล่อขนาดนี้ เดี๋ยวบนจอจะเป็นยังไงทีนี้นะครับอีกหนึ่งคนครับ
บนจอมอมค่ะ
ใช่กำลังจะบอกว่าบนจอมองมาก
ให้ทุกคนจำภาพตรงนี้เอาไว้ให้แม่น
แล้วจะลืมไปเลย
<laughs> ทีนี้ครับเชอปางครับ
ค่ะ
เราใส่สุดเต็มที่ทุกฉากจริงๆนะฮะหลังจากที่แถลงข่าวจากที่คุยกันรอบแล้วรอบที่แล้วครั้งนี้การันตีความสุดนิดนึงครับว่าเราจัดเต็มในช่วงไหนบทบาทไหนตอนไหนบ้าง
ทุกตอนค่ะ <laughs> ทุกครั้งที่มีการแสดงในฐานะพนอรู้สึกว่าไปสุดกับตัวละครเขามากค่ะ
เอ อ
แล้วก็ทั้งรูปลักษณ์เราเรียกว่า make over มากกว่า make up ด้วยซ้ำแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆ
อืม
ทุก เขาเรียกว่าทุกกระบวนการทุกคนใส่สุดมากๆเลยค่ะ
ครับ
ทั้งทีมงานเบื้องหลัง post production การเตรียมบทต่างๆด้วย
อืม
เรียกได้ว่าเป็นงานที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันมากๆค่ะ ก็ใส่สุดจริงๆในทุกๆฝ่ายค่ะ อยากให้แฟนๆทุกคนได้ติดตามกัน แล้วก็มารับชมความใส่สุดของทุกคนในภาพยนตร์เรื่องพนอกันนะคะ
ครับผมทุกคนครับขอเชิญปรบมือให้กับความสุดของทีมนักแสดงของเราหน่อยฮะ เอาละครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอยากให้แต่ละท่านนะครับฝากภาพยนตร์พนอของเราสักเล็กน้อยเริ่มที่แจ็คกี้ก่อนได้เลยครับ
ครับผมก็อยากจะฝากภาพยนตร์เรื่องพนอนะครับผมก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมด้วยนะครับ
อืม
ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมเสียวสยองทุก2นาทีครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวคุณน้ำตาลต่อเลยก็ได้ครับ
ค่ะก็ภาพยนตร์เรื่องแรกเหมือนกันค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้มาดูค่ะว่าตัวต้นเรื่อง ถ้าไม่มีแม่นวลก็ไม่มีพ
ตัวต้น
มันดา
นอ
เออ
ตัวต้นเรื่องไปทำอะไรไว้ ต้องมาร่วมกันดูค่ะ
นั่น เอาล่ะนะฮะเชิญครับมิมครับ
ค่ะก็ฝากพนอด้วยนะคะเป็นอีกบทบาทหนึ่งของหนูเลยนะคะมีทั้งความแสบแล้วก็ความซ่านะคะสมเป็นกับคู่ปรับพนอนะคะอย ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ เสียวสยองทุก2นาทีค่ะ
ครับผมเชอปางครับ
ค่ะก็ฝากวันที่ 16 มกราคมนี้นะคะ ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศเลยนะคะ กับพนอบอกเลยว่าใครที่คิดถึงหนังสยองขวัญในตำนานของไทยอย่างลองของ คุณจะได้เห็นต้นกำเนิดของพนอในเรื่องนี้
อืม
และความสยองยังคงอยู่อย่างเต็มเปี่ยมแน่นอนค่ะ
เอาละครับสุดท้ายครับพี่ตั้มครับเชิญครับ
ครับก็ 16 มกราคมนี้อีก 3 วันนะครับ วันครูด้วย
วันครู
ตรงกับวันครูด้วยนะครับ ก็คือพนอเข้าฉายวันแรก
อืม
แต่จริงๆมันจะมีรอบพิเศษก่อนนะก็อยากให้ทุกคนเข้าไปเสียวสยอง แล้วก็ไปสนุกกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ แล้วก็ฝากให้เป็นอีกหนึ่งตำนานของครูพนอ
อืม
อย่างที่ลองของ1กับ2มันเป็นตำนานสำหรับ หนังสยองขวัญของไทย เรื่องนี้อยากให้เป็นตำนานในความรู้สึกของทุกคน
ครับ อืม
ตลอดไปเหมือนคล้ายๆกับตอนภาค1และ2 ครับ
อ๋อนะฮะ
ขอบคุณมาก
ครับผมมาเลยครับและนี่แหละครับคือสิ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนนะครับเราจัดเต็มนะในทุกๆช่วงจริงๆในทุกบทบาทนะครับเดี๋ยวขอเชิญนะครับทีมนักแสดงของเรารวมไปถึงกับพี่ตั้มด้วยนะครับถ่ายภาพร่วมกันสักนิดหนึ่งนะครับเชิญเลยครับ